สวัสดีครับผม Aim The Last นะครับกลับมาอยู่กับผมในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกับ quest นี้เลยนะครับผมเป็น quest ของปู่ชงนะ ผมจำชื่อ quest ไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อกี้เดิน คือผมเผลอเดินเข้ามานะครับ มันก็ตัดเข้า quest เลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดคลิปแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอเคลุยครับ อยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย โอ้ ไม่มีเสียงพากย์นะครับ น่าจะเป็น quest รองเฉยๆนะครับ โอเค ไม่ได้มีเสียงพากย์อะไร โอ้โหหล่อเหลาเอาการจริงๆครับคนนี้ นั่นสินะ เร็วจนน่ากลัวเลยล่ะ ก็อาจจะกด M แล้วก็ teleport มาแบบเราก็ได้นะ หินโบราณนะครับ มอบชีวิตให้มังกร ว้าว เป็นคนที่เหมือน เป็นชายหนุ่มที่เหมือนคนแก่จริงๆนะครับแหมชงหลี <laughs> ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ <laughs> แกะสลักออกมาเป็นอัสดาฮานะครับ <laughs> จบเลย เรื่องเล่าของสหายเทียน เอ๊ะไม่เคยไปซะด้วยแฮะ <laughs> คุณใคร อืม อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณไว้ก่อนเลย อ๋อ อันแน่ <laughs> โชคลีมันเหลี่ยมครับทุกคน <laughs> เปลี่ยนเรื่องซะด้วย อ๋อ มนุษย์ที่อายุ 5,000 ปี นี่ได้พัดมาจริงๆด้วยนะครับ อภินิหารมอบชีวิตให้มังกร เสร็จเรียบร้อยนะครับผม มีต่อไหม ไม่มีแล้วเหรอ โอเค เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะครับผม ผมว่าอันนี้ เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ไว้เพื่อเติมเต็มเนื้อเรื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เอาจริงๆคือผมเล่นมาต่อก็ได้นะ โอเค งั้น สำหรับคลิปนี้
陣営のごと
คงถึงเวลาอันควรแล้วล่ะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมคอยติดตามผมนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามผมนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย ขอบคุณนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นอกจากคำขอบคุณแล้วครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับ
瞬く間に。
ยูฮู ผมเจอของเล่นใหม่นะครับ ในกิจกรรมดันเจี้ยนนี้ อยากไปเลย ของเล่นใหม่ที่ว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคืออะไรนะครับ
6308 式ユニット、
ก่อนอื่นเราต้องให้เขามารวมกันก่อน
安全距離確認。超過。
雨描きがたし。
กดหูเต่าแล้วก็กระโดด
はい。
How to เล่นแบบ Xiao โดยที่ไม่ใช้ Xiao นะครับผมใช้ Hu Tao ก็ได้ ไม่แทงด้วย นี่เล่นงี้เลย แรงเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเค ที่กระโดดได้แบบนี้นะครับ เป็นเพราะเจ้านี่เลยนะครับผม ไหนนี่ กลยุทธ์ ของการเพิ่มความสามารถในการกระโดดของตัวละครขึ้นอย่างมากนะครับผม อันนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า สุดจัดครับผม เล่นกับ Hu Tao ได้สบาย ส่วนตัวอื่นผมไม่ได้ลองนะ แต่ Hu Tao ผมว่าสุดจัดละ <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ